สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกร็ดน่ารู้เพื่อคุณแม่บ้าน โดยคริสตจักร Yala นะคะ รายการของเราก็จะนำเสนอสาระประโยชน์เพื่อคุณผู้ฟังที่เป็นแม่บ้านค่ะ เราก็จะพบกันได้เป็นประจำเลยนะคะ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ โดยมีดิฉันดวงมณีแสงปรีดีกรเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ ปัจจุบันนี้นะคะ โลกการสื่อสารได้รับการพัฒนาให้ก้าวหน้าไปอย่างมากค่ะ โดยเฉพาะการสื่อสารในระบบอินเทอร์เน็ต ที่กว้างไกลแล้วก็ครอบคลุมไปทั่วทุกประเทศในโลกเลยนะคะ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะค้นหาข้อมูลที่น่ารู้หลายอย่างได้อย่างง่ายดาย แต่ว่าสิ่งที่สำคัญประการหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้เท่าทันนะคะ นั่นก็คือว่า ข้อมูลที่เราพบในอินเทอร์เน็ตนั้นไม่ใช่จะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องเสมอไปนะคะ เราจะต้องค้นหาแล้วก็เปรียบเทียบจากแหล่งอ้างอิงอื่นๆ หรือสอบถามจากผู้ที่มีความรู้อย่างชัดเจนในเรื่องราวเหล่านั้นอีกครั้งหนึ่งด้วย เพื่อว่าเราจะได้ไม่นำข้อมูลที่ไม่ถูกต้องมาใช้ ซึ่งก็อาจจะเป็นอันตรายต่อคนที่เรารักได้นะคะ สิ่งที่ดิฉันนำมาเสนอต่อคุณผู้ฟังในวันนี้ก็คือเรื่องของความเข้าใจผิดที่มาจากข้อมูลใน forward mail หรือข้อมูลที่ส่งกันเป็นจดหมายลูกโซ่นะคะ ที่ใช้ในอินเทอร์เน็ต ซึ่งสิ่งที่น่าตกใจก็คือ ข้อความเหล่านั้นได้ถูกนำไปเผยแพร่ในวารสารต่างๆ ที่คุณแม่บ้านนิยมอ่าน หรือแม้แต่ในวารสารของหน่วยงานราชการเองนะคะ บางหน่วยงาน โดยที่กองบรรณาธิการของวารสารเหล่านั้นก็ไม่ได้ทำการตรวจสอบให้รอบคอบเสียก่อนว่า เป็นข้อมูลที่ถูกต้องเพียงไร เอาละค่ะ เราจะพักฟังเพลงเพราะๆกันสักหนึ่งบทเพลงก่อนนะคะ ก่อนที่จะกลับมาพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้กันต่อค่ะ
เมื่อทะเลต้องพบมรสุมแปรปรวน ชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดุจดังโดนคลื่นซัดสาด ขาดที่กำบังไร้ที่พักพิง แต่อย่าลืมว่าพระองค์เฝ้าดู เราอยู่ พร้อมที่จะชูใจที่อ่อนแรง ระอา อย่าหันไปจากพระพักตร์ที่แสน เมตตา มอบชีวิตให้พระองค์นำพา พักพิงใน พระเจ้า พักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้า พลังความรอดบาปทรงเป็นโล เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉัน จะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง เพราะพระองค์ ผู้ทรงมีชัยเหนือความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน แต่อย่าลืมว่าพระองค์เฝ้าดู เราอยู่ พร้อมที่จะชูใจที่อ่อนแรง ระอา อย่าหันไปจากพระพักตร์ที่แสน เมตตา มอบชีวิตให้พระองค์นำพา พักพิงใน พระเจ้า พักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้า พลังความรอดบาปทรงเป็นโล เป็นกำบังที่เข้มแข็ง และต่อไปนี้ฉัน จะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง เพราะพระองค์ ผู้ทรงมีชัยเหนือความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน ทรงเดินไปเคียงข้างฉัน ทรงเดิน ไปเคียงข้าง ฉัน
บทเพลงที่ได้รับฟังกันไปนั้นนะคะ มีชื่อว่า พักพิงในพระเจ้า ขับร้องโดยคุณสุธีแสงเสรีชน จากอัลบั้ม Soul Food 1.5 ค่ะ น้ำเสียงก็คงจะเป็นที่คุ้นหูของคุณผู้ฟังหลายหลายท่านเลยนะคะ โดยเฉพาะท่านที่อายุขึ้นวัยเลข 4 ไปแล้วเนี่ย เพราะคุณไก่สุธีแสงเสรีชนนะคะ ก็เป็นศิลปินที่เคยมีผลงานมากมายเมื่อประมาณ 20 ปีก่อน ปัจจุบันคุณสุธีก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่ได้พบกับความรักของพระเยซูคริสต์ จึงได้เข้าร่วมกับเหล่าศิลปินคริสเตียนนะคะ แล้วก็จัดทำอัลบั้มเพลงคริสเตียนเพื่อสร้างกำลังใจให้กับผู้ฟัง วันนี้ดิฉันก็นำบทเพลงนี้มาฝากให้กับคุณผู้ฟังหวังว่าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจกันนะคะ ค่ะ เรากลับมาที่เรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อเลยนะคะ ตามที่ดิฉันได้เกริ่นไปเมื่อตอนต้นรายการว่า ขึ้นชื่อว่าจดหมายลูกโซ่เนี่ยก็คงเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ของหลายๆคนเลย หากใครได้รับก็จะต้องโอ้โหเดือดเนื้อร้อนใจมากว่าเอ้ยเราจะต้องส่งต่อไปอีก ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะทำให้ได้รับอันตรายเพราะว่ากลัวคำขู่ในจดหมายนั้นนะคะ แต่ว่าในสมัยปัจจุบันนี้จดหมายลูกโซ่ก็ได้เปลี่ยนรูปแบบไปจากเดิมแล้ว โดยที่จะมีเนื้อหาที่ดูเหมือนจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้อ่าน ทำให้ผู้อ่านจำนวนมากยินดีที่จะส่งต่อจดหมายเหล่านั้นออกไป โดยที่ไม่ต้องมีการข่มขู่ว่าจะเกิดโชคร้าย หากไม่ทำการส่งต่ออีก 10 หรือ 20 ฉบับอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเนื้อหาที่ปรากฏในจดหมายลูกโซ่ยุคใหม่นั้นนะคะ ก็พบว่าเกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่มีมูลความจริงเลย แล้วก็ไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้อง แม้ว่าบางเรื่องจะไม่ได้ส่งผลร้ายแรง แต่ก็สามารถทำให้ชีวิตตกอยู่ในความวิตกกังวลได้เช่นกันค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะขอนำเสนอตัวอย่างของข้อความจาก Forward Mail นะคะ ที่ไม่เป็นความจริงเรื่องแรกเลย Forward Mail ฉบับหนึ่งนะคะ ที่แพร่หลายในประเทศไทยมาได้ประมาณ 3-4 ปีแล้ว มีข้อความที่บอกว่า การรับประทานกุ้งร่วมกับวิตามินซีจะทำให้เกิดอันตรายถึงตายได้ มีการอ้างอิงเหตุการณ์ว่าได้เกิดขึ้นจริงที่ประเทศไต้หวัน และอ้างถึงคำศัพท์ทางวิชาการเคมีหลายประการ เพื่ออธิบายว่าสารเคมีของวิตามินซี เมื่อรวมกับสารที่มีอยู่ในกุ้งแล้ว จะทำให้เกิดเป็นสารหนู ทำให้ผู้ที่รับประทานก็เกิดความเจ็บป่วยแล้วก็เสียชีวิตได้นะคะ มีการอ้างชื่อนักวิชาการชาวต่างชาติหลายคนเลยทีเดียว เป็นคำอธิบายที่ดูแล้วน่าเชื่อถือมากๆ ซึ่งหากว่าคุณแม่บ้านเนี่ยได้อ่านพบก็คงจะวิตกกังวลใจไม่น้อยเลย แล้วก็อาจจะทำให้วิตกไปถึงมื้ออาหารต่างๆ ที่เรากำลังจะทำให้ครอบครัวรับประทานด้วย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าข้อความเหล่านั้นเป็นความจริง ดิฉันจะขอแนะนำดังนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องที่เราสามารถนำมาพินิจพิเคราะห์ได้จากความเป็นจริงในชีวิตประจำวันก็คือ อาหารไทยหลายๆชนิดที่เรารับประทานกันมาหลายสิบปีเลยนะคะ ก็ประกอบไปด้วยกุ้งกับน้ำมะนาว แล้วก็บ่อยครั้งที่มีมะเขือเทศ พริกหยวก แตงกวา สับปะรด ซึ่งล้วนแต่มีวิตามินซีสูงมาก แต่ก็ไม่เคยมีข่าวการเสียชีวิตจากการรับประทานต้มยำกุ้ง ยำวุ้นเส้น ผัดเปรี้ยวหวานกุ้ง หรือว่าตำผลไม้นะคะ ที่ประกอบไปด้วยกุ้ง น้ำมะนาว มะเขือเทศ ฝรั่ง และส่วนประกอบอื่นๆ ที่มีวิตามินซีรวมอยู่ด้วย ส่วนอีกแหล่งที่เราจะค้นหาความจริงก็คือจากอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะเราสามารถใช้บริการของเว็บ google.com เพื่อค้นหาคำอธิบายของเรื่องราวต่างๆ ก็พบว่าสถาบันวิจัยโภชนาการ มหาวิทยาลัยมหิดล ได้ออกมายืนยันแล้วนะคะ ถึงเรื่องราวดังกล่าวว่าไม่เป็นความจริง นอกจากนี้ก็ได้มีกลุ่มคนที่มีความห่วงใยต่อเนื้อหาที่ผิดๆของ Forward Mail ได้จัดตั้งเว็บไซต์เพื่ออธิบายเรื่องราวเหล่านั้น ว่ามีความเป็นจริงมากน้อยเพียงไร มีนายแพทย์ชาวไทยท่านหนึ่งนะคะได้ใช้ตัวเองเป็นเครื่องพิสูจน์ประเด็นนี้ โดยได้ถ่ายวิดีโอการรับประทานวิตามินซีพร้อมกับกุ้งให้ได้รับชมเพื่อเป็นหลักฐานว่าไม่มีอันตรายใดๆ ตามที่เรื่องราวใน Forward Mail ฉบับนั้นอ้างนะคะ สำหรับประเด็นเรื่องการรับประทานกุ้งกับวิตามินซีแล้วมีอันตรายทำให้เสียชีวิตได้นั้น ก็สรุปได้ว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
หากวันนี้ของใครบางคน มีแผลในใจที่เก็บ ซ่อนไว้ภายในมืดมน สับสนทุกทนเพียงใด อยากจะพ้นจะหนีมันไป และหวังจะมีบางอย่างลบล้างในใจห่างไกล ความทุกข์ระทมสักวันหนึ่ง เคยผิดหวัง อ้างว้างนั้นเรื่อยไป ไม่รู้จะไกลสักเท่าไรได้พบคืนวันที่เป็น ของเรา หากเธอยอมมอบใจไว้ที่กางเขน จะเห็นรักที่ยิ่งใหญ่ นำเธอให้ก้าวต่อไป เริ่มต้นใหม่ อีกครั้ง กับสิ่ง ที่หวังในใจของเธอ หากวันนี้ของใครบางคน มีแผลในใจที่เก็บ ซ่อนไว้ภายในมืดมน สับสนทุกทนเพียงใด อยากจะพ้นจะหนีมันไป และหวังจะมีบางอย่างลบล้างในใจห่างไกล ความทุกข์ระทมสักวันหนึ่ง เคยผิดหวัง อ้างว้างนั้นเรื่อยไป ไม่รู้จะไกลสักเท่าไรได้พบคืนวันที่เป็น ของ เรา หากเธอยอมมอบใจไว้ที่กางเขน จะเห็นรักที่ยิ่งใหญ่ นำเธอให้ก้าวต่อไป เริ่มต้นใหม่ อีกครั้ง กับสิ่ง ที่หวังในใจของเธอ หากเธอยอมมอบใจไว้ที่กางเขน จะเห็นรักที่ยิ่งใหญ่ นำเธอให้ก้าวต่อไป เริ่มต้นใหม่ อีกครั้ง กับสิ่ง ที่หวังในใจของเธอ แบกปัญหามากมาย ฝากใจกายไว้ตรงกางเขน
บทเพลงที่รับฟังจบลงไปมีชื่อว่าฝากใจไว้ที่กางเขนจากอัลบั้มสูตรรักขององค์การก้าวไปสู่ความสว่าง เนื้อเพลงตอนจบได้บอกว่า หากเธอยอมมอบใจไว้ที่กางเขน จะเห็นรักที่ยิ่งใหญ่ นำเธอให้ก้าวต่อไป เริ่มต้นใหม่อีกครั้งกับสิ่งที่หวังในใจของเธอ แบกปัญหามากมายฝากใจและกายไว้ตรงกางเขน นี่ก็เป็นความจริงที่ดิฉันอยากจะฝากเป็นข้อคิดให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะ หากว่าคุณผู้ฟังกำลังต้องการโอกาสที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ พระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่ทรงช่วยได้ค่ะ ค่ะ เรากลับมาที่เรื่องราวของ Forward Mail เรื่องที่2ค่ะเป็นเรื่องของการดื่มชาเขียวแช่เย็นแล้วทำให้ไขมันอุดตัน เป็นอันตรายถึงชีวิต โดยอ้างว่าที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นต้นตำรับของชาเขียว ก็ไม่มีการดื่มชาเขียวแช่เย็น แต่จะดื่มแบบร้อนเท่านั้น เนื้อความใน Forward Mail นะคะ ก็ยังท้าให้พิสูจน์โดยการเทชาเขียวเย็นๆลงในชามก๋วยเตี๋ยวที่มีน้ำซุปเหลืออยู่ โดยอ้างว่าจะเห็นไขมันจับตัวลอยเป็นแพ แล้วก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ในกระเพาะอาหารของเรา เอาละสิคะทีนี้ถ้าใครลองทำตามคำท้าที่ว่านี้ก็จะเห็นไขมันที่จับตัวเป็นแพจริงๆซะด้วย แต่ว่าทำไมเรื่องนี้จึงถูกระบุว่า เป็นเรื่องไม่จริงล่ะคะ การที่เราเห็นไขมันจับตัวลอยเป็นแพนั้นก็ไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องเป็นชาเขียวแช่เย็น แต่ว่าถ้าเราสังเกตดูเนี่ยน้ำเย็นธรรมดาก็ทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นได้ แล้วก็บางครั้งในช่วงฤดูหนาวก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ แค่วางชามก๋วยเตี๋ยวทิ้งไว้ อากาศเย็นก็จะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นได้ ส่วนในร่างกายของคนเรานั้นนะคะมีอุณหภูมิประมาณ 37 องศาเซลเซียส ไขมันที่เรารับประทานเข้าไปไม่สามารถแข็งตัวแบบนั้น จึงไม่สามารถอุดตันทำให้เป็นอันตรายได้ตามที่ข้อความเหล่านั้นกล่าวอ้าง ส่วนที่อ้างว่าประเทศญี่ปุ่นไม่มีการดื่มชาเขียวแช่เย็นนั้นก็ได้รับการยืนยันจากผู้ที่เคยไปญี่ปุ่นว่าไม่เป็นความจริง เพราะว่าสามารถพบเห็นตู้ขายชาเขียวแช่เย็นได้ทั่วไป ก็เป็นอันว่าประเด็นเรื่องอันตรายของชาเขียวแช่เย็นที่จะทำให้เกิดไขมันอุดตันนั้นนะคะ ก็สรุปได้ว่าไม่เป็นความจริงค่ะ แต่ว่าหากเราจะดื่มชาเขียวบ่อยๆ สิ่งที่ต้องระวังก็คือน้ำตาลต่างหากนะคะ เพราะว่าชาเขียวแช่เย็นแต่ละขวดจะมีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบในปริมาณมาก ซึ่งเกินความต้องการในแต่ละวัน แล้วก็จะส่งผลไปถึงการเป็นโรคต่างๆตามมาได้ เช่น โรคอ้วน แล้วก็โรคเบาหวานค่ะ พระคริสตธรรมคัมภีร์นะคะ ได้กล่าวถึงแม่บ้านที่ดีไว้ว่า เธออ้าปากกล่าวด้วยสติปัญญา และคำสอนเจือความเอ็นดูอยู่ที่ลิ้นของเธอ เธอดูแลการงานในครัวเรือนของเธอ และไม่ชุบมือเปิด ลูกๆของเธอตื่นขึ้นมาก็ชมเชยเธอ สามีของเธอก็สรรเสริญเธอว่า สตรีเป็นอันมากทำอย่างดีเลิศ แต่เธอเลิศยิ่งกว่าเขาทั้งหมด เสน่ห์เป็นของหลอกลวงและความงามก็เปล่าประโยชน์ แต่สตรีที่ยำเกรงพระเจ้านะคะ สมควรได้รับคำสรรเสริญ จงให้เธอรับผลแห่งน้ำมือของเธอ และให้การงานของเธอสรรเสริญเธอที่ประตูเมือง หวังว่าคุณผู้ฟังนะคะจะสามารถเป็นแม่บ้านที่ดีสมกับที่พระวจนะของพระเจ้าได้ให้แบบอย่างไว้ เราจะต้องมีสติปัญญาที่จะพินิจพิจารณาแล้วก็ไตร่ตรองเรื่องราวต่างๆ เพื่อเราจะได้ดูแลครอบครัวและคนที่เรารักได้อย่างที่เหมาะที่ควรนะคะ สำหรับวันนี้รายการเกร็ดน่ารู้เพื่อคุณแม่บ้านโดยคริสตจักร Yala ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว เราจะพบกันได้ใหม่ในรายการครั้งต่อไป ดิฉันก็จะสรรหาเรื่องราวดีๆมีสาระประโยชน์มาฝากคุณผู้ฟังอีกนะคะ วันนี้ดิฉันดวงมณีแสงปรีดีกรก็ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ ขอพระเจ้าทรงอวยพร
ใจที่อ่อนแรงและไร้กำลัง จะสู้ชีวิตต่อไป จะมีใครช่วยฉันบ้างร่วมสร้างความหวังขึ้นใหม่ บนความเจ็บช้ำของหัวใจ อยากหนีให้พ้นความเศร้าโศก อยากอยู่บนโลกเพียงลำพัง ใจจริงก็รู้ดีว่าไม่อาจเป็นเหมือนได้ดังที่ฉันหวังและตั้งใจ มาถึงวันนี้ฉันมีพระเยซู ผู้ทรงรักษาความชอกช้ำ ทรงเป ยมด้วยรักและทรงคุ้มครองบอกชี้นำโลกสีดำกลับพลันสว่างสดใส แม้ฉันต้องสูญเสียสิ้นแล้วทุกอย่าง แต่ใจของฉันไม่สิ้นหวัง มีองค์พระคริสต์เคียงข้างจะสร้างชีวิตขึ้นใหม่จะสู้ต่อไปกับพระองค์ มาถึงวันนี้ฉันมีพระเยซู ผู้ทรงรักษาความชอบธรรม ทรงเปี่ยมด้วยรักและทรงคุ้มครองบอกชี้นำโลกสีดำกลับพลันสว่างสดใส แม้ฉันต้องสูญเสียสิ้นแล้วทุกอย่าง แต่ใจของฉันไม่สิ้นหวัง มีองค์พระคริสต์เคียงข้างจะสร้างชีวิตขึ้นใหม่ จะสู้ต่อไปกับพระองค์
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุชุมชนคริสเตียน Yala FM 88.0 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ